โอ้ย
กินกระเพาะปลาไป
มันแน่นไปเหรอ
ไม่ได้
กินเพาะปลาไป แน่นเกิน
เอกปะล่ะ
เอกมาก เอกมาก จอแตกเลยอะฉลามวาฬฉลามวาฬ
อยากรู้ว่าตอนนี้เขาเขากำลังบอกใครอยู่
ตอนนี้กำลังไปสนามบินนะคะ ไปภูเก็ต จะไปดำน้ำกัน เดี๋ยวไปดูกันว่า เราจะไปเจออะไรบ้าง เดี๋ยวจะไปเจอเพื่อนๆกลุ่มเดิมที่ไปดำน้ำกันที่ทูบาราฮาทีนี้เอาไอติมกับไอโทโร่มาด้วย โทโร่ โทโร่ ไฮ ไฮ ติมติมอยู่ไหน ติมเหรอติมหลับเลย โอเค เดี๋ยวเราไปเจอที่สนามบินกันนะครับ ถึงสนามบินแล้วครับ โอเค นี่มาดูกระเป๋าปาดีกว่าว่ามีอะไรมาบ้างนะฮะ นี่มาหลายชิ้นนะ มีตั้งแต่ฟรีไดฟ์มีกระเป๋าดำน้ำกระเป๋าชุดนอน พวกเสื้อผ้า เสร็จแล้วก็มีกล้องอยู่ข้างล่างนี้ โอ้ อันนี้สำคัญมาก เดี๋ยวเราจะเข้าไปสนามบินกันแล้วนะครับ
ขอไปกันนี้เข้าไปอยู่ใน
พี่ปาย
vlog ของพี่ปาล์มบ้างได้ไหมคะ
ได้เลย แต่คนปาล์มดูน้อยอ่ะ
เดี๋ยวช่วยแชร์
สู้ไม่ได้หรอก ดูสู้กับฝั่งนี้แฟนคลับเยอะ <laughs> นี่ทีมเก่าที่ทูบาดาฮานะฮะ พร้อมไหมรุ้ง อย่าลืมติดตามลุงแดก ถึงแล้วครับ นี่ถึงภูเก็ตแล้ว ตอนนี้ก็เข็นรถอย่างเดียวนะฮะ เข็นรถอย่างเดียว มาดูรถ อ่า
เล็กน้อยกินอะไร
ธนิกครับ นี่คือสเลปไฮโซธนิก
เซเลบไอโซเทนิกก็แย่
รวมไปหมดเลย ของเต็มไปหมด
แก
หมออีกแล้ว
ไม่ไหวแล้วอ่ะ ต้องไปใส่อีกตะกร้าหนึ่ง
ไม่รู้ว่าจะวางตรงไหนใช่ไหม เต็มหมดแล้ว
เต็มแล้วค่ะ
มาดูรถ รถเรานี่ไม่พอเปล่าต้องไปเอาอีกคันหนึ่งละ ตอนนี้ก็สองคันเต็มเต็ม เต็มเต็มจากคุณรุ้ง พามากิน
เราไม่ได้มาดำน้ำนะคะ
ลุงเด็กเออเราไม่ได้ไปดำน้ำ
ถึงแม้พายุจะเข้ายังไงเราก็รอด
แน่นอน
อยู่ได้
แน่นอน
ไม่ใช่ เดี๋ยวนี่มันทาโร่ ออก
นี่สนุก สนุกกับการซื้ออย่างเดียวอ่ะ มาอีกแล้ว โอ๊ย โอ๊ย ถึงแล้วร้านอาหาร ตอนนี้หิวมากเลยครับมาถึงร้านชื่อระยะนะฮะ ระยะอยู่ที่ภูเก็ต เดี๋ยวจะมาชิมอาหารใต้กันที่นี่ เดี๋ยวไปดูกันว่าจะมีอะไรอร่อยบ้าง เดี๋ยวจัดไปหิว
บอกเขาแล้วอีกห้าทีค่อยออกใจเย็นใจเย็น
ให้ออกมาเลยเนี่ยหมดแล้วเนี่ยแป๊บเดียวหมดแน่นอน
โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย ไม่ไม่ได้กินเลย ถึงแล้วกลับมาอีกแล้วนะคะ เรือแคตมารัน
ระหว่างถ่าย insert ครับ มีบล็อกเกอร์อีกคนนึงนะครับ
สวัสดีครับ ขอแฟนคลับจากช่องนู้นมามาช่องผมบ้างนะ
เรียกชื่อช่องผมให้ถูกหน่อยได้ไหมครับ
ของผมมาชื่อชื่อชื่อ Thanos Palm Diary นะครับติดตาม
เดี๋ยวผมขึ้นข้างล่างให้เลยนะครับเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นข้างล่างข้างล่างให้เลยนะครับ
ขอบคุณมากเอาเลยคลิกตามนี้เลยนะคลิกตามนี้เลยนะฮะ
ได้ครับได้ครับ
ส่ง channel
อ่
เนี่ยสอง channel มาชน
มากัน
า
กัน โอ้ยคนนี้ช่องอะไรนะฮะคนนี้คนช่องอะไร
เอ่อช่องปายกับนิกนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ
ไปกันนิก
ฝากไลค์ฝากแชร์ ฝาก subscribe ด้วยนะครับผม
โอ้โหนี่ท่องมาเก่งมากเลยอ่ะโอ้ยแพ้แพ้
อ๋อ
นี่ห้องปาล์มนะครับ
นี่ค่ะสี่เจ็ด
นี่ห้องปาล์มแอร์เย็นมาก
เบอร์เจ็ดเหรอ
โอเค
โอเค
ของเราห้องเบอร์เจ็ดนะคะ
มา
จริงเหรอ เดี๋ยวคืนนี้จะไปไปด้วยนะ
มาเลย
เฮ้ย คืนนี้จะไปด้วยนะนิก
อ๋อมันมามานอนด้วยกันไหมพี่ปั๊ม
มาแล้วมาแล้ว
พี่ปามานอนด้วย
มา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 
มามาด้วยมาด้วยอู้
โอ้โห นี่
ไหนปาล์มขอนอนกับนิกนะปายไม่เป็นไรนะ
โอ้โห แล้วเรานอนไหนอะปาล์ม
นอนคนละเตียงไงเดี๋ยวปาล์มนอนเบียด
ปามมานอนมานอนมานอนตรงกลางมานอนตรงกลาง
ถึงแล้วนะคะ
ถึงแล้วนะครับลุง
ได้เจอกับพี่ปอมแม่ครัวของเรา
นี่แม่ครัวที่อร่อยที่สุด
เราจะอร่อยอิ่ม
ไม่ต้องลงน้ำนะลุงไม่ต้องดำนะวันนี้
ไม่เอาน้ำหนักขึ้นแล้วนะทีมเนี้ย
คืนนี้ก็ไม่ดำ
เอาเอาให้ขึ้นหน่อย
เอาให้ขึ้นหน่อยเออเดี๋ยวไม่ลอย
วันนี้น้ำลง
ว้าว น้ำลงเหรอ
น้ำลง
น้ำลงอ่ะทำไมน้ำลงอ่ะ
เพราะว่าน้ำ
เพราะว่า อะไร
ไม่รู้
นี่คือชั้นสองนะครับของเรือ
เดี๋ยวก็เบียร์มา
ว้าว
เพลงถือว่า
เสร็จแล้วเราก็เข้าห้องนี้อ้าวคุณนายเถิบหน่อยสิครับคุณนายขวางผม นี่เป็นห้อง brief ใช่ไหมคุณลุง brief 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 dive brief dive
ห้องอะไรนะ brief brave กับห้องสำหรับคนที่แบบขี้เกียจจะดำแล้ว เพราะแบบเจอฉลามวาฬจนเบื่อแล้ว
คน
ก็นอนตรงนี้ได้ ใช่ไหม
โอ้โหเออแล้วทริปนี้เราจะเจอกี่ตัว
จ๊ะ กี่ตัวเดีย
เออ
พันตัว
เอาแยะ เอาแยะ อย่านะ อย่านะ เดี๋ยวถ้าเกิดไม่เจอลุงจะไปบนรอบรอบเรือนะ
เดี๋ยวถ้าเจอปาล์มจะวิ่งแก้ผ้านะคะ
โอ้โห ถ้าเจอนะ
เอาบ้าเอาบ้าเอาบ้าเดี๋ยวถ่ายรูปให้
ถ้าเจอใช่ไหมเออได้
เที่ยงคืนเที่ยงคืน
เที่ยงคืนจัดไปจัดไป
เที่ยงคืน
สวัสดีครับ ถึงแล้วนะฮะ นี่ เกาะห้านะฮะ ที่เราจะมาดำน้ำวันนี้แน่ แล้วก็ดูคลื่นลมแรงมาก โอ้โหโว้โว้โว้จะล้มจะล้ม แล้วตรงนั้นก็มีเรืออีกลำหนึ่งด้วยนะฮะ และนี่เกาะแถวนี้ที่เราจะลงดำน้ำวันนี้นะครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณสัก เอ่ม กี่โมงวะ นี่เกือบหกโมงเช้าแล้วนะฮะ นอนไม่ได้แล้ว เพราะว่าเรือมันโคลงมาก แล้วเดี๋ยวก็เดี๋ยวจะลงน้ำประมาณสักแปดโมง เดี๋ยวเขาจะสั่นกระดิ่งแล้วตอนเจ็ดโมงเช้านะฮะ เรียกทุกคนตื่นมากิน breakfast มันเป็น light breakfast ก็มีขนมปังช็อกโกแลตอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น กาแฟกาแฟก่อนลง first dive นะฮะ แล้วเดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้ได้เจอปลาฉลามวาฬหรือเปล่า อยากเจอ งั้นเดี๋ยวไปดูกัน ไป
เราเจอ
โอ้วิตามินเห็นกินเข้าไปมันก็ฉี่ออกหมดแล้วป่ะฉี่แม่งเหลืองออกแล้วกินเข้าไปอ่ะ
กุ้งกับโกบี้แล้วเราก็เจอฝูงปลาข้างเหลือง
ก็มันอยู่แล้ว
มันดูเหมือนไม่ได้ดูดซึ
อ่า
อ๋อแล้วก็เจอ
มอ่ะ
blackfish
มันก็ซึม
fish เจอ
ฝูง blackfish
ได้เท่าที่ซึมได้นั่นแหละ
โมเร่ก็เจอ
มอเล่นั่นแหละอ๋องูงูงู
แล้วงู เมื่อวานนี้แบบว่า มืดเลยไม่ได้แนะนำเรือโอเคงั้นผมจะแนะนำเรือให้ดูนะฮะอันนี้จะเป็นเรือ catamaran มีสามชั้นนี่ชั้นนี้เป็นห้องแต่งตัวชั้นแต่งตัว scuba diving อ่าของปาล์มอยู่ฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้น นะครับแล้วก็ข้างหลังนั้นก็เป็นห้องนอนที่ให้เมื่อวานให้ดูไป นะครับเป็นห้องนอนอยู่ตรงนี้ ส่วนตรงนี้เป็น ลิฟต์อ่าเดี๋ยวลิฟต์ลงเรือลิฟต์ลงดำน้ำอาหารในนี้จะอร่อยมากนะฮะเราจะมี อาหารกินประมาณสี่มื้อโหสุดยอดอร่อยอร่อยที่สุดเลยมีตั้งแต่อาหารญี่ปุ่นอาหารจีนอาหารไทยแล้วก็ซีฟู้ดเยอะแยะไปหมดเลยเดี๋ยวจะรอถ่ายให้ดูว่ามีอะไรกินบ้างตอนนี้ปาล์มก็พามาชั้นบนสุดแล้วฮะ ชั้นสามชั้นดาดฟ้า balcony อ่าวิวดี เห็นไหม โอ้ที่สำคัญนี่นี่นี่เราต้องให้ดูเดี๋ยวผมต้องให้ดูนี่ จากุซซี่ขนาดใหญ่ นอนไปในนี้ได้แปดคนโอเคครับนี่เราจะเริ่มมาเป็น dive สองแล้วครับ buddy ผม buddy ผม
เข้าชุดไม่ได้
พร้อมยังโอ้
กินกระเพาะปลาไปเข้าชุดไม่ได้
มันแน่นไปเหรอ กินพร้อมปลาไปแน่นเกิน เอาเร็วแต่งตัวเร็วผมเสร็จแล้ว ลุงเร็วสิลุงเร็วสิลุง
โอ้ย
เอ้า
ไอ้ลุงยังไม่ได้ใส่ชุดเลยเลย
ลุงเร็วๆลุงเร็วๆ ฉลามวาฬมาแล้วเร็วเร็ว
เดี๋ยวดูดู rescue ใส่ชุดอย่างไวหน่อยนะ
rescue ต้องเร็วกว่านี้ต้องเตรียมต้องทำเสร็จก่อนคนอื่นสิ
อ๋อ
แล้วคนคอยดูบริการคนอื่นนะ โอ้โหคุณหมอ
เอกปะล่ะ
เอกมากเอกมาก จอแตกเลยอะ
นิสัย
หลังจากลงน้ำเสร็จนะฮะนี่คือสภาพของคนที่แบบว่า หมดสภาพจริงๆใช่ วันนี้เราจะกินชาบูตอนเย็นนะครับ
เฮ้ยเดี๋ยวปาล์มมาโดนก่อนเองนะพี่โอ๊คพี่โอ๊คเดี๋ยวปาล์มลงมาลงด้วยคิดถึงแล้วปาล์มมันจะได้ถ่ายรูปให้ด้วย
ทำไม คิดถึงเหรอคิดถึงเราใช่ไหม นี่คิดถึงกูอ๋อแค่หวังหวังแค่ถ่ายรูปอย่างเดียวใช่ไหม
ไม่งั้นเดี๋ยวไม่มีคนถ่ายรูปให้ หวังมึงแค่นี้แหละ
โอ้ยมึงไม่ชอบไม่รักกูนี่หว่า ไหนสรุปนี่เมื่อวาน
ขอหนังยางด้วยได้ไหมคะ
ไหนสรุปสรุปสิเมื่อวานเราเจออะไรเมื่อวานเราเจออะไร
โลนโลเลยวะโลนี้
โลนินเนี่ยแล้ววันนี้เราจะเจออะไร
เพื่อนหายไปไหนแล้วหนังยาง
วันนี้เราจะเจออะไรครับ หายไปแล้ว วันนี้เราจะเจออะไรคุณลุง
วันนี้เราเจอฉลาม ว้า
ฉลามวาฬกับฉลามวัว
เมนต้า
เมนต้า
กับปิกาจู
กับปิกาจูอ่ะไป
แล้วก็เจอไปโซนเฮนนะคะ
เอาอะไรอีก
วันนี้ก็จะสวยมาก
Stonehenge Stonehenge dive นี่ dive วันที่สองป่ะ
ใช่ ได้สองวันแรก เอ้ยได้ได้วันวันที่สองได้แรก
dive แรกเอ้ยเมาเมาเช้าอยู่เช้าเกินไปโอเคเดี๋ยวเราเจอกันใต้น้ำไปครับลงไปแล้ว first dive ของวันนี้ เจอปลากบเดี๋ยวจะเอาปลากบขึ้นให้ดูนะครับโอ้โหดูผมดูผมเละไปหมดเลยสิวมาแล้วหนึ่งเมตรอ๋อใหญ่ด้วยว้าวอาหารเช้าเป็นข้าวต้มโอ้ยดูนี้ดูนี้น่ากินมากหมูกรอบหมูกรอบอาคินเห็นอะไรยังเห็นปิกาจูเปล่า
เห็นไหม น้ำปาล์มก็จะลงไปหา whale shark ให้ดู
ไปดู whale shark กันอยากดูไหม ฉลามวาฬฉลามวาฬ
อยากรู้ว่าตอนนี้เขาเขากำลังบอกอะไรอยู่
ฉลามวาฬวู้อ่าพี่ปิงฉลามวาฬสวัสดีครับเมื่อวานเราก็เจอ whale shark ฉลามวาฬสองตัวใหญ่มากว่ายตามไปปวดหัวเลยหมดแรงใช้อากาศเยอะเกินไปแล้วเมื่อกี้ก็ลงไปหนึ่ง dive เมื่อเช้านี้ก็ขึ้นมารู้สึกปวดหัวนิดนึงก็เลยจะ skip dive ไปแต่จริงๆแล้วสิ่งสำคัญคือไก่ทอดอร่อยมากคนอื่นเขาก็ไปดำกันหมดแล้วฮะเหลือผมคนเดียวอยู่บนเรือเดี๋ยวเราไปดูเขากันดีกว่าข้างล่างเขาทำแต่งตัวกันยังไงไปดูกันใครครับเนี่ยหล่อจังเลยอะ
แค่คนธรรมดาเลยครับ
อะไรนะฮะ
คนธรรมดาเลยครับ
ทำไมเสียงเปลี่ยนด้วยเสียงเปลี่ยนด้วยโอ้โห
อ่า
เอาละเว้ยพร้อมไหมพร้อมไหมเนี่ย
กรอบครับ
โอ้ยฉลามวาฬหนี พี่ปายพอไหมพี่ปาย
พร้อมมากเลยค่ะพี่ปาล์ม
จัดไป
วันนี้ dive แรกของวันนะคะ
จะเจออะไร
เราต้องเจอแมนตา
แมนตาเอาสักกี่ตัวดี
เอาสักห้าตัวเลย
เอาไป
แต่ไม่มีคนคอยถ่ายรูปแบบพี่ปาล์มอะค่ะ
เดี๋ยวจะไปหาแล้วเนี่ยจะว่ายไปหานะ
เดี๋ยวไปหาค่ะ บาย
น่ากินมาก ผมขอสองอย่างเลยนะครับ
เอา เอาหมูแดงกับอะไรครับ
หมูแดงกับหมูกรอบ
หมูแดงหมูกรอบนะครับ
ครับผม
เหมือนเจ้าดังเลยอ่ะน้ำเนิมแม่งแบบใช่เลยอ่ะ
จริงไหม อืม ไม่ต้องดำแล้วกินอย่างเดียวแดกอย่างเดียวพอ
เนี่ยมันก็ไม่มีกินไงก็ไม่อ้วน
แต่เขาน่าจะเบื่อว่ะถ้าอยู่โกะอ่ะเพราะที่กรุงเทพเขา
อร่อยไหมพี่โอ๊ต ฟินเลยนะ
อร่อย
ทำงานทั้งวันอ่ะ
โอ้เป็นไงก็อยู่โบ๊ทแทมเหอะมันได้ทำทุกวันแน่นอน
อร่อยไหมหมอ
อร่อย
กินดิ ทริปนี้คือฟินสุดคนนี้กินอะไรครับ
อร่อยมาก
แซนด์วิช ทำแซนด์วิชเหรอ
มีชีสแล้วก็มีแฮม
มีชีสแล้วก็มีแฮม ของฝรั่งเศส
อร่อยอ่ะ
หากินดิ จบแล้วทริป นี้ที่อันดามันใต้นะครับ กำลังกลับไปที่ภูเก็ต ตอนนี้เขาก็กำลัง ถ่ายรูปกันอยู่
รหัสเอาไปปิดตัวมาหาฉันหน่อย
โอ้ยโอ้ยนี่ buddy ผมเอง
ปิดตัวอย่างเงี้ย
นี่ตากล้องผมนี่ตากล้องอ๋ออ่าอ่าอ่าคุณลุงแดก หล่อมากครับหล่อมากครับ buddy